สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำกิมจิชิเกแบบว่า ไม่ใส่อะไรเลย อยากกินแบบเกาหลี แต่หมูก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีมีแต่ผักกาดเอาไปดองเลยจ้ะ ใส่พริก นี่ทำกิมจิทิ้งไว้ และกินสดๆแล้วไม่อร่อย แกงค่ะ วันนี้จะมาทำให้ดูว่า แกงกิมจิทำยังไง เอาแบบไม่ใส่อะไรเลยนะ อยากได้อารมณ์แบบเกาหลี เกาหลีเขากินง่ายจริงๆกิน ไม่มีอะไรกินเลยก็กิมจิกับข้าวจบแล้ว แต่เราจะมาแกงให้มันมีรสชาติให้มันแบบซดน้ำซุปหน่อย ใส่น้ำมันเข้าไปเลยจ้ะ มีหลายสูตรมากนะคะ ต้องคอยติดตาม แต่วันนี้เอาเฉพาะแค่ขี้เกียจสุดๆ อยู่บ้าน ไม่ได้ออกไปซื้อหมู มีแต่กิมจิ น้ำมัน กิมจิเทไปเลยจ้า มาดูแม่ทำกับข้าวนะคะ อยู่เกาหลีทำอะไร นี่เลยจ้ะ เป็นแม่บ้าน เห็นไหมคะ อืมหอม กิมจิ เดี๋ยวมาบอกสูตรกิมจินะคะ ง่ายๆเลย ทำเองได้ เดือด มีปลากระป๋องใส่ปลากระป๋องค่ะ เสร็จ แกงกิมจิใส่มาม่าก็อร่อยค่ะ เกาหลีกินกิมจิใส่มาม่านะคะ อร่อย นี่ เดือด แม่จะใส่จุ๊บ กระเทียมสับ เกาหลีใช้กระเทียมหัวใหญ่นะคะ แต่บ้านเราเนี่ยกระเทียมบ้านเราเนี่ยหอมกว่าเยอะ คิดว่าไม่เผ็ด เติมพริกป่น หนึ่งช้อน จุดจุดจุด ได้เลยคั่วไปพร้อมกันเลย เพราะเดี๋ยวน้ำมันของพริก ก็จะได้หอมน้ำมันของพริกด้วย จุ๊บ จากนั้นใส่ดีดีคะ รสดีเนี่ย จะยังไม่เติมเพราะว่าเดี๋ยวชิมกิมจิก่อน ถ้ารสชาติมันได้แล้วก็จะไม่เติม ถ้ารสชาติไม่ได้ก็เติมรสดีจบแล้วค่ะ ไม่ได้ใส่อะไรเลย ง่ายไหมคะ อยู่เกาหลีกินง่ายมาก แบบนี้เลย อันนี้รู้จักไหมแซวชเป็น เขาเรียกอะไรอะ เคยบ้านเรานี่แหละค่ะ เอามาใส่ถังดองกับเกลือ เหมือนหมัก เหมือนกับปลาร้า เกาหลีกินปลาร้านะคะ บอกเลย กินปลาร้าจ้ะ แม่มีน้ำต้มอยู่นิดนึง ใส่ไปเลยจ้ะหอมแล้ว ปุ๊บ ทำให้ได้ประมาณถ้วยหนึ่ง เดี๋ยวเร็วๆนี้แม่อาจจะมีกิมจิแพ็ค เป็นแพ็ค สำหรับแกงพร้อมพริก ส่งไปขายที่ไทย ใครอยู่ไทยอยากกินแกงกิมจิ สอบถามมานะคะ เอิ้นมานะเจ้า แม่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง ขอชิมก่อน โอ้ย อร่อย โอ้เลิศ พัวรักพัวหลงพัวรักพัวหลงพัวรักพัวหลง นี่จ้ะมีสูตรจ้ะ มัดซุนไม่ใช่ค่ะ มัดคันจัง คันจัง ซีอิ๊วขาวค่ะ อุ้ยเติมนั่นเติมนี่เติมนั่นเติมนี่ไม่ไม่ต้องเติมก็ได้ค่ะ ใส่รสดีจบ บอกเลย พูดเลยตรงนี้ ใส่รสดีจบ เกาหลีกับเกาหลีเตอร์สู แม่หยอกรสดีเข้าไป จบค่ะ เห็นไหมคะแกงกิมจิเสร็จแล้วมีหมูใส่หมูมีไก่ใส่ไก่มีเนื้อวัวใส่เนื้อวัว มีปลากระป๋องใส่ปลากระป๋อง ได้ซุปเกาหลีอร่อยๆเสร็จ จะกินกับข้าว ก็อร่อย หรือเกาหลีเขาจะต้มแบบเนี้ยแล้วก็เอาใส่ มาม่าเนี่ยโยนเข้าไป ไม่ต้องใส่เครื่องปรุงนะคะแล้วก็กินเลยบ้านเราน่าจะเป็นมาม่าต้มยำใส่เข้าไปน่าจะรสชาติดี มาม่าเปล่าๆเลยไม่ต้องใส่เครื่องไม่ใส่เลยเลย ถ้าไม่มีไอ้พวกแซอูอะไรเนี้ยไม่ต้องใส่นะคะ ก็ก็ใช้แค่ กิมจิล้วนๆเนี่ยซุปกิมจิเสร็จแล้ว ง่ายบอ สองนาทีบ่ถึง แต่วิดีโออาจจะยาวเพราะแม่พูดเยอะ รสดีต้องเข้าแม่แล้ว